ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่กูจะมาบินโดรนในหมู่บ้านตุงตุงนะคะเพราะเขาบอกว่าหมู่บ้านตุงตุงเนี่ยมันมี ระเบิดอีกแล้วมันมีคนอาละวาดไม่ใช่คนนี่ต้องเป็นปีศาจอาละวาดนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาบินโดรนพิสูจน์เพื่ออัปเดตและก็พิสูจน์ด้วยนะว่าตุงตุงปีศาจต่างๆมันทำอะไรกันก่อนจะไปดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยโอเคทุกคนตอนนี้เราบินโดรนมาที่หมู่บ้านตุงตุงเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะโอ้โหเริ่มโพเพหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่โพเพนะแต่แดดไม่มีเลยแฮะเฮ้ยทุกคนหมู่บ้านตุงตุงนี่วันนี้เขาบอกว่าเกิดเหตุการณ์ระเบิดติดต่อเนื่องติดต่อกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้อะไรอ่ะอ่างอาบน้ำทุกคนมีอ่างอาบน้ำทางซ้ายของโดรนนะคะ เดี๋ยวนะหมู่บ้านนี้เอาอ่างอาบน้ำทิ้งแบบนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยลงไปซูมเข้าไปอ่างอาบน้ำมีปูปูหรือเปล่า ทุกคนอ่างอาบน้ำมันมีสีน้ำตาลตรงกลางอะ เฮ้ยมันอาจจะมีปูปูก็ได้นะคะ เดี๋ยวนะ ภาพที่มีกลิ่นโอเคไปมาต่อ อุ้ยทุกคนอันนี้อะไรอะ ลา ม้า โอ้ม้าทุกคน เฮ้ย มันไม่ใช่ตัว brainrot นะคะมันเป็นม้า ไม่ใช่ครึ่งคนครึ่งปีศาจอะไรนะทุกคนนะโอเคอุ้ยเป็นม้าที่แบบหน้าขาวๆด้วยนะทุกคนตัวดำหน้าขาวโอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราบินโดรนเพื่อที่จะดูเจ้า brainrot ต่างๆนะคะแต่ว่ายังไม่เห็นสิ่งอะไรที่มันผิดปกติเลยนะโอเคมา <gasps> นอกจากมีม้าปกติแล้วมันก็นี่คือ lirili larila นี่ช้างกระบองเพชรนะทุกคนนะตอนนี้เราเจอช้างกระบองเพชรมันวิ่งนี่โอ้ ช้างกระบองเพชรมีสองขาแล้วก็วิ่งเร็วมากโอ้มันวิ่งไปแล้วทุกคน <gasps> ทุกคน อันนี้มันลูกของช้างกระบองเพชรลูกของ lirili larila นี่นะ เฮ้ยมันตัวเล็กน่ารักมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะลูกของ lirili larila แสดงว่ามันต้องมี lirili larila ตัวพ่อกับตัวแม่นะเฮ้ยทุกคน lirili larila นั่นคือช้างกระบองเพชรนะคะที่มันแบบว่า น่ารักมากเลยนะแล้วก็มีตัวลูกแล้วก็ตัวพ่อแม่นะคะเฮ้ยเราเปลี่ยนมุมดูดีกว่ามันวิ่งไปไหนนะ อุ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยนี่มันบ้านคนนี่นา อุ้ยโดรนของเราวาร์ปเด้อ ทุกคนตอนนี้นะคะพี่กูจับภาพ หาเจ้า lirili larila อุ้ยนี่มันอะไรอะ <gasps> อันนั้นนี่คาปิบาร่าบูบาโรนีโลลีโลลีทุกคนตอนนี้เราเจอบูบาโรนีโลลีโลลีมันกำลังเดินนะคะโอเคเดี๋ยวนะมันเดินไปไหนอะหรือมันจะปล่อยระเบิดตัวนี้หรือเปล่าที่เป็นตัวปล่อยระเบิดอะ ใช่ไหม ไม่ใช่ ใช่มันต้วมเตี้ยมขนาดนี้ไม่น่าปล่อยระเบิดหรอกมั้งทุกคน ไม่น่าจะใช่นะ ถ้าจะบอกว่าช้างกระบองเพชรเมื่อกี้เป็นเด็กก็ไม่น่าปล่อยระเบิดไอตัวคาปิบาร่าบูบาโรนีก็ไม่น่าจะปล่อยระเบิด แสดงว่าไม่ใช่ทั้งสองตัวนี้แน่นอน เฮ้ยแล้วใครเป็นคนปล่อยระเบิดล่ะ เดี๋ยวเราอะเปลี่ยนมุมดีกว่าไอ้ตัวปล่อยระเบิดมันต้องเป็นตัวที่แบบว่าน่ากลัว โอเค นะตรงพุ่มไม้นี่ใช่บือปตะพิมหรือเปล่า ไม่ใช่นะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะทำมุมขวาอะไรอะ เฮ้ยนี่เป็นบ้านคน เฮ้ยเราไม่เจออะไรอะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเราลองบินโดรนดูบนฟ้าดีกว่าไหมทุกคนว่ามันจะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่านะ โอเค ว้าว ทุกคนตอนนี้โดรนเราจับภาพ ตัวบนฟ้า เฮ้ยบอมบาเดโรโคโคเดโรจระเข้บินหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ <gasps> ไอตัวบินบนฟ้านั่นมันคือ บอมบินิกูชินี่หรือว่าห่านบินห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงไม่ใช่ห่านบิน ทุกคนดูดิตอนนี้เราจะแบบหรือว่าตัวนี้คือตัวต้นเรื่อง ชัดเจนเมื่อกี้มันปล่อยระเบิดแล้วตรง ในหมู่บ้านนี้ก็เกิดไฟไหม้ทุกคนตอนนี้มันเกิดเรื่องจริงที่ โอ้ no โดรนของเราจะโดน attack หรือเปล่าทุกคนพี่กุ๊กรู้แล้วว่าใครเป็นคนปล่อยระเบิดไอ้เจ้าเป็ดห่านดีกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงเดี๋ยวเราบินโดรนดูบนฟ้าก่อนนะว่ามันไปไหนเอ้ยขึ้นบนเอ้า มันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไอ้เจ้าบอมบินี่กูชินี่ไอ้เจ้าตัวร้ายมันขึ้นไปบนท้องฟ้าเปล่าเพราะนั่นมันเป็นดวงอาทิตย์นะคะเฮ้ยทุกคนตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครมันเป็นตัวปล่อยระเบิดและตัวที่อันตรายที่สุดในหมู่บ้านตอนนี้นะคะมันชั่วร้ายมาก โอ้มันไล่ปล่อยอย่างนี้นี่คือบ้านทั้งหลังหายไปในพริบตาเลยนะโอเคเดี๋ยวเราบินโดรนดูในป่านะคะเผื่อจะมีโตต้นเรื่องอื่นอีกโอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นญาติของบอมบินี่เอ้ยเป็นญาติของบอมบาเรโรเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมโดรนเราหมุนไป360องศาไม่ได้ทุกคนทุกคนโดรนของเราตก <gasps> จะบอกนะว่า ไอ้เจ้า ห่านบินมันทำร้ายโดรน